การปกป้องของพี่ชายกับความสวยงามแห่งชีวิต การตื่นรู้ในเรื่องราวมันคืออีโก้แห่งตัวริน กราบสวัสดีครับสาวก Blue Lock ทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องดูเพลินเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวตัวเต็มมังงะ Blue Lock ตอนที่ 271 ชีวิตช่างงดงาม เรื่องราวเริ่มต้นด้วยการกลับมาครับของพี่ชายและน้องชายอิโตชิ หลังจากออกไปทานไอติมแสนอร่อย กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้ว ซึ่งคนที่รอต้อนรับอยู่นั้นก็คือพ่อแม่ของทั้งสอง แต่การต้อนรับนั้นเป็นการต้อนรับแบบที่ต่างออกไป คุณแม่ของทั้งคู่รู้สึกเป็นกังวลและถามตรงๆไปที่ลินว่า นี่ลินลูก ลูกพังของเล่นอีกแล้วใช่ไหม นี่มันครั้งที่เท่าไหร่กันแล้วฮะ พร้อมกับคุณพ่อของเขาที่มองอยู่ไม่ห่าง ตัวรินในวัยเด็กไม่รู้จะตอบว่าอย่างไรเพราะด้วยเรื่องที่ตัวเขานั้นเป็นคนทำและแน่นอนว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก เขาจึงกล่าวคำนี้ออกไปว่า ขอโทษทำเองครับ
ผมครับ
ตัวของพี่ชายเป็นคนพูดสวนออกไปและยอมรับผิดแทน พ่อกับแม่ถึงกับตกใจกับสิ่งที่ซาเอะพูดออกมา ตัวรินหันไปมองพี่ชายด้วยสายตาแปลกใจ สถานการณ์ในตอนนี้มันกลับตาลปัตรคุณแม่เดินมาถามซาเอะว่านี่เป็นความจริงงั้นหรือ ซาเอะก็ยังคงให้คำเดิม แถมบอกไปว่าของเล่นพวกนั้นมันดูน่ารำคาญ ก็เลยทำแบบนั้นลงไป ตัวของคุณพ่อเรียกให้พี่ชายของเขาตามมา พี่น้องทั้งสองต่างมองหน้ากันและแลบลิ้นใส่กันเป็นสัญญาณว่าไม่เป็นอะไรแล้ว ตัดมาที่สัตว์ประหลาดในเรื่องราวซีรีส์ที่กำลังโด่งดังในช่วงนั้นกำลังทำลายเมืองและลุกล้ำอาณาเขตของมวลมนุษย์ ฉันรับอะไรแบบนี้ไม่ไหวแล้ว เจ้าบอสตัวสุดท้ายนั่น หยุดไม่อยู่แล้วสิ โลกถึงกาลประวัติศาสตร์แน่ เฮ้ย ดูนั่นสิ อีโวตแมนยังพยายามที่จะลุกขึ้นอยู่ ผ่านไปกว่า 3 นาทีแล้ว จะมีพลังพอเหลือที่จะชนะเจ้ายักษ์นั้นได้งั้นเหรอ ทางด้านฮีโร่ผดุงความยุติธรรม เขานั้นกำลังลุกขึ้นและตั้งหน้าตั้งตา เพื่อปราบสัตว์ประหลาดร้าย แววตาที่มุ่งมั่นกับการรวบรวมพลัง พร้อมขอพลังจากธรรมชาติและมวลมนุษย์ เพื่อกำจัดบอสตัวสุดท้ายนี้ให้ได้ มนุษย์โลกถึงกับแปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ความรู้สึกนี้เป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้มวลมนุษย์ปลอดภัยจากภัยพิบัติอันตราย ทุกคนบนโลกจึงยอมมอบพลังให้กับอีโวแมนพร้อมๆกับที่ตัววีรบุรุษนี้ปล่อยแสงแห่งชีวิตใส่สัตว์ประหลาด ตัดกลับมาที่โรงเรียนอนุบาล เด็กทั้งสองกำลังเล่นเรื่องราวในซีรีส์โดยทั้งคู่ปล่อยแสงแห่งชีวิตออกมา ทั้งคู่ต่างเล่นเป็นอีโวตแมนด้วยกันทั้งนั้น ตัวของรินที่กำลังนั่งเล่นเกมอยู่กับเพื่อน ได้หันไปมองเพื่อนทั้งสอง พร้อมกับที่คุณครูประจำชั้นเดินเข้ามาหาเด็กๆ และพูดถึงเรื่องราวของซีรีส์ว่า เรื่องนั้นเอฟเฟกต์ตระการตารวมไปถึงฉากจบฉากสุดท้ายที่ทำให้เธอนั้นร่ำไห้ แถมพูดถึงเรื่องราวอันแสนเศร้า และชีวิตอันสวยงาม ตัวของรินที่ได้ยินแบบนั้นเหมือนกับตกอยู่ในภวังค์กับความคิดของตัวเอง แม้แต่เพื่อนที่กำลังเล่นเกมด้วย พูดกับตัวรินว่า นี่ตาต่อไปตารินแล้วนะ ลินนั้นเพียงแค่หันมองไปที่เกมที่อยู่เบื้องหน้าและกระโดดล้มทับลงไปเพียงเท่านั้นเรื่องราวได้ผันผ่านวันเวลาได้ล่วงเลยการละเล่นของตัวลินเป็นการเล่นที่มีความเสี่ยงแต่ไม่ได้เห็นถึงความกลัวใดๆในแววตาของเขาแม้แต่ความหลงใหลในเรื่องราวของธรรมชาติที่ผู้ล่าอยู่สูงกว่าในห่วงโซ่อาหารมักกินผู้อ่อนแอเขานั้นมองเรื่องราวธรรมชาติอย่างหลงไหลจนตาไม่กระพริบในทางกลับกันครอบครัวของเขารู้สึกวิตกกังวลมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับตัวของรินจนคุณพ่อกับคุณแม่ต้องมาปรึกษาซึ่งกันและกันณห้องอาหาร วันนี้ก็อีกแล้ว ลินลูก เกิดเรื่องแบบนี้ที่โรงเรียนอนุบาลอีกแล้วเขากระโดดจากที่สูงด้วยนะคะคุณแถมกลับมาพร้อมกับแผลเต็มไปหมดเลยและล่าสุดซาเอลูกของเราก็เริ่มทำตัวแปลกๆเพราะลินอีกฉันล่ะสงสัยจริงๆว่า ฉันเป็นแม่ที่ดีพอแล้วหรือยัง คุณพ่อก็ได้ตอบกลับและปลอบโยนคุณแม่อย่างใจเย็นไม่เป็นไรหรอกนะที่รักลินก็แค่มีพฤติกรรมห่ำๆเหมือนเด็กๆนั่นแหละผมมั่นใจเลยว่าพอเขาโตขึ้น รินน่าจะใจเย็นกว่านี้ ลินตัวน้อยที่เปิดประตูเข้ามาได้ยินเรื่องราวของทั้งคู่ที่พูดกันตัวรินนั้นได้เพียงแต่ยืนฟังอย่างเงียบๆจนพี่ชายของลินนั้นเดินลงมาลินไปกินไอติมไหม ครั้งนี้รินกลับปฏิเสธและทั้งคู่ก็ได้เข้าไปพักผ่อนที่ห้องส่วนตัวตัวรินเข้าไปนอนแอ้งแม้งอยู่บนเตียงและถามพี่ชายของตัวเองว่าเขานั้นแปลกหรือเปล่าแต่ตัวซาเอะนั้นพูดเหมือนว่าตัวของรินนั้นเป็นน้องชายยังไงก็ต้องรับได้อยู่แล้วแต่ก็มีคำพูดสุดสำคัญที่ออกมาจากปากน้องสุดที่รักว่า พี่คิดว่ามัน รบกวนทุกคนไหม ถ้าผมอยู่ด้วยนะ ซาเอะงงกับคำถามแต่ก็ตอบกลับไปว่า คนอื่นๆก็เรียกพี่ว่าแปลกนะ แต่ก็ยังมีคำว่าน่ารำคาญเพิ่มอีกด้วย นายไม่มีความสุขเหรอ ที่พี่เหมือนกันกับนายนะ ตัวของรินนั้นรู้สึกดีใจมากขึ้นเพียงแค่รู้ว่าตัวเขานั้นเหมือนกับพี่แม้ว่าเขาจะแปลกเพียงใดแต่พี่ชายก็อยู่เคียงข้างเสมอผ่านไปสักพักตัวของรินก็ไปเปิดทีวีซีรีส์อันโด่งดังเหมือนเคยซาเอะบอกประมาณว่าดูเรื่องนี้อีกแล้วเหรอเพื่อนของซาเอะก็ชอบเรื่องนี้เหมือนกันแถมเพื่อนของเขายังบอกอีกว่าอีโวตแมนเท่อย่างนู้นเท่อย่างนี้เขากำลังปกป้องโลกแต่ตัวซาเอะไม่ได้คิดแบบนั้นคิดว่าเรื่องราวนี้มันดูเด็กน้อยเกินไปถึงแม้จะเป็นแบบนั้นแต่ตัวรินที่มองไปยังภาพเคลื่อนไหวในเบื้องหน้าได้พูดออกมาทั้งๆอย่างนั้นว่า ไม่เด็กนะพี่ ผมนะชอบสัตว์ประหลาดตัวสุดท้ายมากเลย ดูมันสิเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ มันกำลังพยายามชนะใครสักคนที่ดีกว่ามัน มันกำลังต่อสู้เพื่อชีวิตของมันเอง แม้ว่าร่างกายจะเต็มไปด้วยรูพุนหรือว่าจะต้องทำลายชีวิตของตัวมันเองก็ตาม มันกลับชนะการต่อสู้กับฮีโร่ มันเท่มากเลยแหละ ซาเอะถึงกับหันไปมองรินอย่างเต็มหน้าว่าน้องชายมีความคิดอะไรแบบนี้ด้วยงั้นหรือรินยังพูดต่ออีกว่าผมก็เหมือนกันกับเจ้าสัตว์ประหลาดนี้แม้ว่าผมจะเจ็บและพ่ายแพ้สักวันผมต้องต่อสู้ใครสักคนที่สุดยอดทำลายเขาและตายลงแบบนี้ แววตาที่หลงไหลกับคำพูดที่ยิ่งใหญ่ และมันทำให้ซาเอะตื่นตกใจถึงขีดสุด น้ำลายที่ไหลย้อยกับความหลงไหลในเรื่องราว ตอนนี้ตัวรินในปัจจุบันเข้าใจถึงอีโก้อย่างถ่องแท้ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่เพียงแค่แรงกระตุ้นแห่งการทำลายล้าง แต่มันคือการทำลายล้างลึกถึงแก่นชีวิต นี่แหละคือธรรมชาติที่แท้จริงของตัวริน ตัดกลับมาที่สถานการณ์ในสนาม ไกเซอร์วิ่งเข้ามาจากทางด้านขวา หลังจากการ tackle ระหว่างอิซางิกับลิน การดวลระหว่างดวงตาแห่งจักรพรรดิและปีศาจร้ายที่ทำร้ายทุกสิ่งทุกอย่างได้เริ่มต้นขึ้น ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องราวตัวเต็มโอ้โหตอนที่ 271 ชีวิตช่างงดงามบอกได้เลยว่าเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาครับตั้งแต่อดีตจนถึงมาปัจจุบันของตัวน้องรินนะครับในตอนนี้ได้ขยายเรื่องราวถึงอีโก้จริงๆของตัวเขาไว้อย่างเพียบพร้อมและครบจบในตอนเดียวมันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากครับผมเพราะว่าทุกชีวิตนั้นดิ้นรนในการเอาชีวิตรอดและพร้อมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อให้เรานะฮะรอดจนถึงปัจจุบันถึงตอนนี้ครับผมบอกได้เลยว่าใครหลายๆคนยากที่จะหยุดลินแล้วแน่นอนเดี๋ยวซิว่าในช่วงท้ายตอนของจักรพรรดิอย่างไกเซอร์นะครับจะสามารถหยุดรินได้หรือเปล่าก็ต้องรอรับชมในตอนต่อไปในตอนที่272 กรรไกรค้อนกระดาษนั่นเองครับ